สวัสดีครับ วันนี้พาพัตเตอร์มาชายทะเลบางขุนเทียนนะ หลังจากการห่างหายมานานแล้วพามามาแล้วให้มานี่เลย สวยมาก
นี่แม่พามา
เขาทำเป็นสะพานปูนหมด
สะพานแดงนะจ๊ะตรงนี้ ทำยาวเลยเขาทำใหม่สวยมาก
ดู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 
นี่ พ่อพามากินข้าวนะ
กินข้าวครับ ข้าวข้าว ดูดู
มาก
เดินไปเลยเดินไปเลย
พ่อพามากินข้าวนะคะ วันนี้นะคะ ที่บางขุนเทียน อ่าพ่อสั่งกับข้าวมาให้เรากินนะคะวันนี้ อ่ะวันนี้ไม่มีพี่กันกันนะเพราะพี่กันกันเขาชวนแล้วเขาไม่อยากจะมานะคะ
ไม่ชอบนะ
เขาสันโดษเราก็เลยได้มากันแค่สามคน
แล้วก็โดดไปเลย
<laughs> พอกลับมาจากงานแต่งที่บางนะคะพ่อพามาเที่ยวบางขุนเทียนต่อ กินได้เวลากินแล้วจ้า อันนี้เป็นเมนูต้มยำนะจ๊ะ ปลาเค็มอ่อน เฮ้ยปลาหมึก อันนี้นะคะพ่อลูกเขาก็นั่งรอ นี่นะคะ วิถีพ่อลูกอ่อนเนาะ กินไปแล้วก็อุ้มลูกไป พอเตอร์อร่อยไหมกินข้าวอ่ะอร่อยไหม
และตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่สะพาน อ่าตรงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ สะพานเขาทำใหม่แล้วนะ เป็นสะพานปูนแบบยาวมากๆเลยเนาะ ไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะเป็นสะพานไม้ กลัวมันหักไม่ค่อยกล้าเดินเนาะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ อ่ะพ่อลูกขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> น่ารัก อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าหกโมงนะ อากาศไม่ร้อน อ่า ลมเย็นสบายนะคะ แดดก็ไม่ร้อนมากเนาะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นจุดชมวิว แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปเล็กๆ เอาไว้ให้ถ่ายรูปกันนะคะ น้ำทะเลที่เนี่ยมันจะไม่ได้ใสเหมือนชลบุรีนะ เพราะว่ามันจะเป็นน้ำทะเลที่ผสมกับเลน พวกเหมือนเลนป่ากงกลางอะค่ะ น้ำก็ค่อนข้างที่จะสีขุ่นๆหน่อย แต่ว่าถ้ามาทานข้าวก็บรรยากาศดีอยู่นะคะ เย็นสบาย อ่า แล้วก็ตอนนี้พ่อกำลังจะพาพอตเตอร์เดินไปที่สะพาน แล้วก็เจอกับน้องน่ารัก มาจุกน่ารักเชียว <laughs> อ่า แล้วก็ร้านเมื่อกี้นี้นี่ที่เราทานเมื่อกี้นี้เป็นร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านมัชชานุ ก็ปกติเราก็จะมาทานอีกร้านหนึ่งสลับกันไปมานะคะ ร้านมัชชานุก็รสชาติอาหารก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็ราคาไม่แรงมากเนาะ เราก็จะสลับไปมาอยู่แถวๆบริเวณเนี้ยมันมีหลายร้านมากๆเลย อันนี้พ่อขอนั่งพักหน่อย นี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่สะพานแดงนะ ข้างหน้าจะมีเป็นศาลาสีแดงอยู่ข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนั่งตรงนั้นกัน นี่แต่ว่าช่วงเย็นๆนี้ลมแรงค่อนข้างแรงมากเลยนะ ผมเผิงคือยุ่งมาก และดูสภาพถ่ายรูปให้ฉัน อืม แต่ละรูป
นะครับ
อันนี้นะคะเรากำลังจะมาเดินที่สะพานแดงนะคะ แล้วก็ตอนนี้สะพานแดงเขาทำใหม่นะ ยาวมากแต่ตรงสุดทางมีศาลาสีแดงวันนี้เราก็เลยจะเดินไปนะคะ
บรรยากาศดีนะครับพอตเตอร์ยิ้มหน่อยเลย
แบบพระอาทิตย์อ่อนๆลมเย็นดีสบายมาก
ปั๊บปั๊บ
แต่ว่าลมแรงมากดูหัวแบบกระเซิงมากเลย
ไป
ค่ะ แล้วพระเจ้าดูหัวแม่สิ หัวแม่ไม่ไหวเลย หมดเลยนะ
อันนี้ร้านนี้เรามากินบ่อยมากครับร้านนี้ ชื่อร้านอะไร
ชื่อว่าร้านชาเลเรามากินบ่อย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้กินเรามากินอีกร้านหนึ่ง
อันนี้ วันนี้ชื่อร้านกินร้านอะไรครับ ร้านมัชฉานุ
อ๋อ ร้านมันค่ะ
มัชฉานุอร่อยนะครับ
อร่อยร้านนี้ก็อร่อยแต่ร้านนี้บรรยากาศดีกว่า
ครับ ก็แล้วแต่ feel วันนี้
และตอนนี้เราก็เดินมาจนถึงศาลาสีแดงแล้วนะคะ เราก็มานั่งพักกันอยู่แป๊บหนึ่ง อ่ะเราก็มาถึงตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลยได้ภาพสวยๆ อ่ะเป็นว่าวันนี้จบทริปแล้วสะพานแดง